มาจะไปหาหมอก่อนจะมา ท่านท่านมาหาหมอตั้งแต่เช้าเลย อ๋อเหรอครับ ไปหาหมอตรวจ
สาธุ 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 ธุสาธุ สาธุขอให้มีความสุขความเจริญของตนนะต้องบอกเรียงนะสาธุ สาธุ สาธุ ขอให้มีความสุขความเจริญก้องตนนะต้องบอกเรื่องนะสาธุ สาธุ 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 ขอให้มีความสุขความเจริญก้องตนนะต้องบอกเรื่องนะสาธุ สาธุ
ทีนี้ขอร่วมบุญบูรณะวิหารสมเด็จองค์ปฐม
ได้มัทนาสาธุ ขอให้มีความสุขความเจริญก้องตนนะต้องบอกเรื่องนะสาธุ สาธุ ขอให้มีความสุขความเจริญก้องตนนะต้องบอกเรื่องนะสาธุ สาธุ สาธุขอให้มีความสุขความเจริญก้องตนนะต้องบอกเรื่องนะสาธุ สาธุ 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 ขอให้มีความสุขความเจริญก้องตนนะต้องบอกเรื่องนะสาธุ สาธุ สาธุ ขอให้มีความสุขความเจริญก้องตนนะต้องบอกเรื่องนะสาธุ สาธุ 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 สาธุขอให้มีความสุขความเจริญก้องตนนะต้องบอกเรื่องนะสาธุสาธุ สาธุ นะสาธุ สาธุ ขอให้มีความสุขความเจริญก้องตนนะต้องบอกเรื่องนะสาธุ สาธุ ขอให้มีความสุขความเจริญก้องตนนะต้องบอกเรื่องนะสาธุ สาธุ ขอให้มีความสุขความเจริญก้องตนนะต้องบอกเรื่องนะสาธุ สาธุ สาธุ สาธุให้สมปรารถนาทุกอย่างนะ สาธุ ขอให้มีความสุขความเจริญก้องตนนะถึงได้สมปรารถนาทุกอย่างนะสาธุ สาธุ สาธุ ขอให้มีความสุขความเจริญคงตนนะสมหวังอย่างนะสาธุ อ๋อได้มัตนาสาธุธุ อ๋อได้ ได้สาธุอืม ได้ สาธุ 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 ขอให้มีความสุขความเจริญคล่องตนนะสมหวังอย่างนะสาธุ สาธุ เมื่อคืนฝนตกเยอะไง
ตกเมื่อเพิ่งตกสองวันนี้ค่ะ
อะไร
กรุงเทพนะคะนอกวันอื่นๆสงสัยตกตกรับหลวงพี่อะ
อะไรอ๋อ
เพิ่งเพิ่งตกสองวันเนี้ยที่ที่นั่นนะคะอะไรนะบัวลอยค่ะบัวลอยแล้วก็วันนี้วันนี้อะไรนะอันเนี้ย
อ๋อ บัวลอยบัวลอยมันไปแล้วมั้ง
ใช่ค่ะนั่นค่ะ
เขากินไปหมดแล้ว
บัวลอยเนี่ย ตกตกวันวันท้ายแถวเลยค่ะบัวลอย
อ๋อ
แล้วก็วันนี้ก็ตกอีกหนัก
บัวลอย ชื่อชื่อเพราะแต่ได้เนาะ
ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า
ตอนวันวันที่หนึ่งเขาที่อุทัยเขาประกาศเตือน น้ำจะขึ้นเก้าสิบเซน แต่วันที่หนึ่งแต่ก็แต่ก็ขึ้นไม่มากอะไรขึ้น ขึ้น วันละสิบ
สามสิบไอ้ไอ้นั่นบอก
นี่อีกสี่พัน ก็เจ็ดพัน
อันนี้สามสิบ
สี่พัน
คนคนใช้น้ำมาตื่น ตื่นมาดูน้ำตลอด น้ำน้ำเดี๋ยว มามา <laughs> อะไร
ย้ายโรงพยาบาลจากวิทยุไปอยู่
อ๋อดีดีขึ้นไหม
ขึ้นเนี่ย กล้ามเนื้อมันขาเนี่ยมันเดินไม่ได้
อ๋อ
แต่หมอเขาไม่อยากให้เดินเยอะ
เหรอ
มันมีโรคเรื่องหัวใจ ก็ ดาวก็ เหนื่อย
ไปเฝ้าเฝ้าอยู่อ๋อ
เข้าใจว่าดาวจะต้องลาสองกรรมฐาน แต่ก็ตอนนี้ก็หาคนอยู่ด้วยนะ ช่วยพยาบาลพยาบาลสักอย่าง
อ๋อ
ไม่งั้นไม่ไหว ดาวเองจะเอาตัวไม่รอด
แต่อยู่หลายวันแล้วเหมือนกันนะเนี่ย
หลายวันค่ะเขาตั้งแต่ ตั้งแต่วันเสาร์
อ่าใช่ใช่
เดี๋ยวนี้ก็ยังออกจากโรงพยาบาลไม่ได้ หมอเขาก็ยังไม่ไม่อยากปล่อยก็ยังน้ำยังเกาะอยู่
อ๋อ
แต่บริวารเยอะ ผัดกันไป แต่ดาวเป็นขาประจำ
อ๋อ อยู่ห้องพิเศษ อยู่ห้องพิเศษ อยู่ห้องพิเศษ
พิเศษแล้วก็อยู่ห้องพิเศษหรือเปล่าไม่ทราบ
อ๋อ
ห้องเดียว
อ๋อห้อง
อยู่ถึงสกอย่าไปเยี่ยม เขาก็จะวางให้ให้เขาเพิ่งไปเยี่ยม สองวันเขาครอบครัวเขาโอเค
อ๋อ
เพราะมันเป็นไอ้ อาร์ เอส วี เนี่ยมัน ถ้ามีโรค แทรกเข้าไปแล้วมัน
กลัวติดเชื้อ
กลัวติดเชื้อ ร่างกายเขาไม่ค่อยจะแข็งแรง
อืม
ที่วัดน้ำตกฝนเอ้ยอะไรนะฝนตกน้ำท่วมไหมคะ
ก็ ตอนเมื่อวานไม่ตก แต่นั้นก็แต่แต่ในน้ำขึ้นแต่ก็ยังไม่มากเท่าไหร่
เออแต่น้ำเปี่ยมฝั่งแล้วตอนกลับ
ก็ก็ก็มีมี ตอนแรกลงไปแล้วขึ้นมาอีกหน่อย วันที่หนึ่งครับประกาศเตือนว่าน้ำ เหนือจะลงมาน้ำขึ้นประมาณเก้าสิบเซน <laughs> คนใช้น้ำนี้ต้องตื่นมาดู
อ้าวแล้วท่านบินมา ปล่อยน้ำท่วม
แต่ตอนนี้ก็ยังขึ้นขึ้นมาสักประมาณตอนนี้ก็ขึ้นมาสัก ยี่สิบกว่าเซนนะมั้งยี่สิบสามสิบเซน
เดี๋ยวต้องขโมยกลุ่มคุณเจียมไปนวด
อ๋อได้อ่าสาธุ
เอ๊ะแล้วแล้วหลวงพี่โอนอนได้ขนาดนี้หลวงพี่ยอดมาด้วยคะ
ไม่แน่ใจว่ายอดจะกลับเปล่าไม่รู้ กลับมาอ๋อ มาส่งไม่เฉย แล้วก็กลับ
แล้วก็เป็นหลวงพี่ต้อมเสีย แล้วท่านหายยังคะหลวงพี่ต้อม
หายหายแล้ว หายแล้ว
ได้ค่ะ
อ่า สาธุ ใจลมอาจจะต้องกลับวันจันทร์ อาจจะรับ ตอน สักสองทุ่มครึ่งมั้ง ใจลมนะ
กลับวันจันทร์เนี่ย
เพราะวันรุ่งขึ้นมันเป็นวันออกพรรษา
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปรับสังฆทานวันออกพรรษาอีก
หลวงพ่อกลับตอนกี่โมงนะเจ้าคะ
ก็ คงกรรมฐานสักสองทุ่มครึ่งสวดมนต์อะไรเงี้ย
แล้วกลับเลย
ก็ประมาณเคลียร์พื้นที่แล้วครับ
เจ้าค่ะ
พอดี วัน อังคารออกพรรษาพอดี ออกพรรษาพอดี <laughs> มันค่อมกันพอดีก็เลย อาจจะต้องกลับวันจันทร์เสร็จจาก กรรมฐานอาจจะต้นมนต์สักสองทุ่มครึ่งอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ เสร็จก็ เดี๋ยวก็กลับได้ วันรุ่งขึ้นมันออกพรรษา
วันพระพอดีอะค่ะ
วันพระต้องไปรับสังฆทานที่วัดอีก แล้ว แล้วก็เทโวออกพรรษาแล้วก็เทโววันลงขึ้น แป๊บ แป๊บเดียวนะออกพรรษาอะไรโยม <laughs> ออกพรรษา
น้องน้ำคงไม่มาแล้วเจ้าค่ะ หรือว่า
ก็ยังยังยัง
ไว้ใจ
ต้องดูฝนอยู่
เจ้าค่ะ
แต่เขาบอกว่ามันจะเริ่มลดลงแต่ว่า
ที่ลงนี่มันยังไม่ข้ามฟากอะนะคะน้ำน้ำท่วมแถวแถวโรงเรียน
ฮะ อ๋อยัง ยังไม่ค้าง
ยังอีกเยอะนะเจ้าค่ะ
ก็มันเพิ่งลงไปแล้วมันก็ขึ้นมาอีกสักหน่อย
เหลืออีกหลายเซนไหมเจ้าค่ะ
ก็ถ้าน้ำยังอยู่อีกถ้า ถ้าจะถึงพื้นพื้นบนกันนะจะเก้าสิบเซน แปดสิบเก้าสิบเซน วันที่หนึ่งรับพระธุดงค์สมัครบทธุดงค์ ตอนนี้สองร้อย ยี่สิบแปดแล้วมั้งวัน วันเดียวสองร้อยสิบหกเนาะ สมัครวันเดียวก็เต็มแล้วโยม <laughs> วันเดียวเต็มแล้ว ก็ไป เราสมัครแล้วก็ฝึกกรรมฐานกัน กัน ต้องต้องร้อยยี่สิบหกองค์
เจ้าประจำเหรอเจ้าค่ะ
ล่าสุดฮะ
เจ้าประจำเหรอเจ้าค่ะ
ก็โดยมากจะ ไม่ว่าจะใหม่จะอะไรแต่เขารู้กันก็ต้องมาวันจะวันที่หนึ่ง
เจ้าค่ะ
ไม่นั้นเดี๋ยวไม่ทัน
เจ้าค่ะ ตั้งแต่เช้าด้วยใช่ไหมเจ้าค่ะ
ใจ เอานายโยมเนาะเดี๋ยวคุยงานหน่อยเนาะโมทนากับญาติโยมทุกท่านทุกคนเนาะมีความสุข ปรารถนาสิ่งใดสมปรารถนาทุกอย่างทุกๆคนเนาะสาธุ